เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยครับหลังมาเลเซียฟันธงเชื่อมั่นมากว่าทีมชาติไทยของเราครับจะเดินเวโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวสู้ในอนาคตเป็นไปได้ยังไงครับกับการวิเคราะห์สถานการณ์ชาติใดไม่โอนอาจจะตามอินโดกับมาเลถึงสิบ สิบห้า ปีกันเลยทีเดียวเหลือจะเชื่อมาดูข้อมูลนี้กันนะครับแม้มาต่อเนื่องกันที่อัปเดตเอเชียครับอินโดนีเซียอกหักหลัง เอ เอฟ ซี ยืนยันคำตอบเดิมกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สี่ครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากๆไปในทันทีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราล่าสุดถูกพาดพิงแบบเต็มๆครับและประเด็นเนี้ยผมว่าสะเทือนวงการฟุตบอลไทยของเราแน่ๆเรื่องนี้ต้องเท้าความกันก่อนนะครับว่าบทสัมภาษณ์ดังกล่าวเนี่ยมาจากฝั่งของมาเลเซียนะครับที่ให้สัมภาษณ์ยาวเลยหลังจากที่มาเลเซียเนี่ยประสบความสำเร็จในการเอาชนะเวียดนามโอกาสไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพ รอบสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันสูงมากนะครับงานนี้น่าสนใจนะเพราะว่าคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือราชาอิซาราชาอักรัมชานะครับ เป็นโค้ชมากประสบการณ์ของมาเลเซียที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับวงการฟุตบอลในย่านอาเซียนนะครับก็ มาเลเซียนี่โหกำลังเจอข้อครหาใหญ่นะไปเอาแข้งลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาตินะครับมีทั้งบราซิลอาร์เจนสเปนมาครบเนเธอร์แลนด์ก็มามาครบเลยนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ที่สำเร็จละนะครับ โดยตัวของผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลอาเซียนเนี่ยบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับด้วยกลยุทธ์พร้อมกับยุทธศาสตร์ของตวนกูอิสมาอิลบินอิบราฮิมสุลต่านแห่งรัฐยะโฮแล้วก็เป็นประธานสโมสรยะโฮดารุตาซิมเนี่ย แกได้มีการวิเคราะห์ไว้อย่างชัดเจนว่า ตอนนี้ ฟุตบอลในย่านอาเซียนมันได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วการที่จะพัฒนาทีมเนี่ย มันต้องใช้ เล่ห์เหลี่ยม กลต่างๆนะครับ โดยเนื้อหาใจความบอกว่าผู้คนเนี่ยยังไม่เชื่อกับการปฏิวัติของวงการฟุตบอลมาเลเซียนะแต่เกมกับเวียดนามเนี่ยกองเชียร์ก็ หกหมื่น เริ่มเห็นทิศทางแล้ว และเชื่อว่ามาเลเซียเนี่ย ได้มอบความมั่นใจ ให้กับ เพื่อนบ้านนะครับทีมชาติเพื่อนบ้านในย่านอาเซียนว่า เวเนี้ยมันถูกต้องแล้วล่ะ เขาวิเคราะห์ไว้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้เขาเขามีการทำการบ้านมาบอกว่าหากมาเลเซียเนี่ยไม่มีการเดินในเวลูกครึ่งลูกเสี้ยวแล้วก็โอนสัญชาติเนี่ย มาเลเซียจะใช้เวลา สิบถึงสิบห้า ปี ในการสร้างนักกีฬา ให้แข็งแกร่ง นี่คือสิ่งที่เขาบอกเลย แม้ว่าจะเกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของสัญชาติที่ตอนนี้ดูเหมือนว่านักเตะในภูมิภาคเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มถูกมองข้ามแต่เขาเชื่อว่าเวเนี้ยมันจะเป็นเวหนึ่งที่ทำให้ทั้งไทยเวียดนามและก็เขมร จะเอาแน่มาเวนี้แน่เพราะว่า ถ้าหากไม่โอนสู้เนี่ย ยังไง ซะ ก็ไม่สามารถที่จะมาต่อกรนะครับกับทั้งมาเลเซียได้นะครับ <laughs> โอ้เรียกได้ว่าให้สัมภาษณ์ได้จัดเต็มมากนะครับแล้วเขาบอกว่ากลยุทธ์เนี่ยมันเป็นระยะสั้นนะแต่มันจะเป็นโมเมนตัมใหญ่ที่ทำให้มาเลเซียเนี่ยฝันถึงฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบ ได้เลย คือถ้าไม่มีการไปฟุตบอลโลกเนี่ย โครงสร้างของฟุตบอลในประเทศมันจะไม่ขับเคลื่อนแน่นอนมันก็จะกลายเป็นความเพ้อฝันนะแล้วก็เป็นมูลเหตุสำคัญที่โอ้โหพอเขาพูดมาแบบนี้ผมต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยว่าโอ้โหไทยเราเจอพาดพิงแบบเต็มๆนะยอมรับแบบตรงๆนะเอาง่ายๆตอนนี้ผมมองนะ พอย้อนกลับมาบทสัมภาษณ์ดังกล่าวก็ไม่ได้เห็นด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้า เราดูจากพื้นฐานของฟุตบอลในย่านอาเซียนแล้วเนี่ย ทั้งในเรื่องของ ดี เอ็น เอ นะครับความแข็งแกร่งความสูงใหญ่ เรื่องของทัศนะการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาว่าเรายังคงเป็นรองนะครับชาติที่เขาไปเล่นฟุตบอลโลก หลายครั้งมากๆนะโดยในแง่โดยเฉพาะในแง่ของความเป็นนักฟุตบอลอาชีพอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้เกิดการแข่งขันที่พอไปแข่งขันแล้วพอเจอกับทีมห่างๆแล้วมันสู้ไม่ได้จริงๆนะครับขนาดอินโดโอนเยอะๆยังโดนญี่ปุ่นหกลูกอ่ะคิดดูดิหมายความว่า ถ้าตอนนี้นะครับไทยจะฝันไปฟุตบอลโลกนะครับ แล้วยังเดินเวนี้อยู่เนี่ย ผมว่ามันก็มีโอกาสแหละนะครับบางทีบางครั้งมันอาจจะลงล็อกก็ได้แต่ผมว่ามันก็ยากอยู่พอสมควรนะซึ่งการแปลงสัญชาติสู้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ชาติที่เริ่มลงมือทำแบบจริงจังไปแล้วก็คืออินโดนีเซียกำลังลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลกอยู่ก็มีโอกาสสูงนะอินโดนะ รวมไปถึงมาเลเซียก็แค่แปลงมาก็เห็นผลลัพธ์แบบจัดเต็มเลยต้องแปลงเยอะจริงนะคือถ้ามาแปลงแบบเวียดนามกักกลัวเขินกลัวอายโอนเฉพาะเงียนโซนเซินมาเนี่ย ไม่พอนะครับมันต้องโอนมาแบบเป็นล็อต ทีมมันยกระดับเลย feeling มันจะคล้ายๆกับ สโมสรเลยเนาะสโมสรก็มีทั้งผู้เล่น local แล้วก็ผู้เล่นต่างชาติเข้ามาเสริมอย่างบุรีรัมย์เงี้ยลองนึกภาพว่าบุรีรัมย์ใช้นักเตะทีมชาติไทย เล่นใน อ่า เอ เอฟ ซี Champions League Elite เนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์อีกแบบนึงแต่พอบุรีรัมย์สามารถ ใช้ความได้เปรียบในแง่ของการเสริมนักเตะต่างชาติฝีเท้าดีๆมาได้เนี่ยโอ้โหผลงานมันก็ไปได้ไกลเหมือนกันแต่ตอนเนี้ย ไอ้กลยุทธ์เนี้ยมันไม่ได้ใช้กับแค่สโมสรแล้วไงมันมาใช้กับทีมชาตินะครับและฟีฟ่าเองเนี่ยถ้ามีเอกสารเอกสารยืนยันนะเพราะว่าผมเห็นเอกสารแล้วนะครับเขามีเอกสารยืนยันว่าคนนี้มีสายเลือดจากปู่ย่าตายายคนนี้ไปสืบค้นมาแบบจัดเต็มจนฟีฟ่ารับรองเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเออเคสนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าถ้ามาเลเซียออกตัวแบบนี้เนี่ยชี้ว่าไทยมาแน่แต่ผมไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะ คือถ้าไม่มาเนี่ยผมกลัวเอ่อกลัวข้อมูลที่บอกว่า ต้องใช้เวลาสิบปีถึงสิบห้าปีโหซึ่งมันนานมากนะถ้าจะปั้นนักเตะไปถึงระดับนั้นไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังว่าโดนพาดพิงนะ <laughs> โดนเต็มๆเลยอ่ะคือมาเลอ่ะสโมสรยะโฮเขาก็มาเวนี้นานแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ประธานใหญ่เขามาอยู่แผนพัฒนาทีมชาติผมอยากเห็นคนที่แบบมีพลัง power เหมือนกับฝั่งมาเลเนี่ยนะครับมีประธานยะโฮเข้ามาดูกำกับทีมชาติทำอะไรรวดเร็วอย่างนี้บ้างอ่ะผมเห็นทีมชาติไทยทุกวันนี้ นโยบายช้าช้าช้า ไม่ได้ใจความจริงๆมันต้องมีคนแบบนี้คนบ้าฟุตบอลแบบนี้ผมเห็นสองคนนะผมเห็นเอ่อของอินโดนะฮะ นายกสมาคมอินโดกับคนเนี้ยเขาเขาเขาคลั่งไคล้จริงนะครับแต่บ้านเราอ่ะจะบ้าสโมสรมากกว่าอยากพาสโมสรไปชิงแชมป์โลกมากกว่าผมพูดอย่างนี้นะกับทีมชาติมันเงียบเหลือเกินนะครับไม่มีใครกล้าหาญลุกขึ้นมาทำตรงนี้ก็ อนาคตก็คาดหวังแล้วกันอยากเห็นคนบ้านะครับลงมาทำให้ทีมชาติไทยของเรามันยกระดับหน่อยนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเราตามชาติอื่นแน่ๆในย่านอาเซียนนะครับเพราะทุกชาติก็ไม่อยากโดนเทโดนทิ้งและกันนะครับคุณผู้ชม ต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นฮือฮาเหมือนกันนะครับกับอัปเดตล่าสุดของทาง เอ เอฟ ซี คือเท้าความแบบนี้ก่อน คือก็ต้องยอมรับว่า เอ เอฟ ซี เนี่ยมันก็มือเปรียบเสมือนอาหรับฟุตบอลทวีปไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่าทำอะไรเนี่ยนะครับก็มักจะไปเข้าทางกลุ่มซาอุกาตาร์ ยู เอ อี นะครับจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ แบบหนาหูแล้วนะครับแต่เคสนี้น่าสนใจเพราะว่า ไอ้ประเด็นเรื่องของการเลือกเจ้าภาพในรอบ เพย์ออฟ รอบที่สี่เนี่ยนะครับมีการประท้วงเกิดขึ้นเพราะว่า เอ เอฟ ซี เขาโอ้โหออกตัวให้กาตาร์กับซาอุเป็นเจ้าภาพไปเลยในรอบสี่ซึ่งมันมีผลมากเพราะว่าในรอบสี่เนี่ยตอนนี้หกทีมที่เข้ามาแล้วก็คือซาอุกาตาร์ ยู เอ อี อิรักอินโดแล้วก็โอมานจะคัดเอาแชมป์กลุ่ม ของแต่ละชาติเนี่ย นะครับไปฟุตบอลโลกเลยพอแบ่งแบบนี้เนี่ยแล้วอยู่ดีๆ เอฟ ซี ก็ยื่นว่าเนี่ยให้กาตาร์กับซาอุเป็นเจ้าภาพนะ มันก็ลงล็อกไปเลยไอ้ทีมที่ต้องไปเล่นบ้านเขาเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยก็เกิดการยื่นประท้วงกันเกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายย้ำแบบนี้ว่าไม่เป็นผลนะครับ เอ เอฟ ซี ยืนยันคำเดิมว่าซาอุกับกาตาร์พร้อมสุด <laughs> ตามสูตรนะครับก็เล่นเอาอินโดเดือดเลยนะครับอินโดอกหักเลยนะครับไม่ได้รับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้แต่ถามว่าความเหมาะสมเนี่ย ในรอบนี้ ต้องยอมรับมันก็มันก็จัดสรรยากนะจริงๆมันควรจะประกาศตั้งแต่เริ่ม เริ่มแข่งขันบอลโลกมันน่าจะดีกว่านะดีกว่ามาประกาศตอนนี้นะก็เข้าใจแหละนะครับทั้งซาอุกาตาร์ก็เป็น ทีมที่อยู่ในโถหนึ่งนะครับจากผลงานรอบสามที่ผ่านมาแต่ว่าพอมันมาแข่งตรงนี้โอ้โหความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยมันอยู่ที่ซาอุและกาตาร์เลยนะครับเดี๋ยวมาดูการจับสลากแล้วกันนะครับว่าอินโดนะหนึ่งชาติจากย่านอาเซียนเนี่ยนะครับจะไปอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหนก็หนักผมพูดได้เลยแต่ว่าอินโดก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าพวกเขาก็แข็งแกร่งอ่ะโชว์ความสามารถให้ได้เห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับปิดท้ายด้วยประเด็นหญ้าเทียมกันหน่อยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากมิสเตอร์ลูกหนัง เอ อี ซี มีการรายงานนะครับผ่านมุมมองของสุภกิจวิเศษอนุพงศ์นะครับหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยที่ออกมาพูดถึงสนามหญ้าเทียม อาสกาบาสเตเดียมของทีมชาติเติร์กเมนิสถานผมเพิ่งรู้นะคือผมไม่ได้ไปอ่ะผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ้สนามมันเล่นยากไหม คือสตาฟทีมชาติไทยออกมาบอกแล้วสนามหญ้าเทียมของเติร์กเมนิสถานเนี่ยที่เห็นเขียวๆในการถ่ายทอดสดเนี่ย บอกตรงๆมันเหมือนกับคอนกรีตปูพื้นหญ้าเทียมเลยนะ คือมันแข็งมากนะครับแข็งจนเล่นยากคือที่เราเห็นในทีวีที่เตะไทยเล่นไม่ออกเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากตรงนี้ด้วยมันเหมือนเล่นบนคอนกรีตแต่ปูหญ้า <laughs> ให้ให้เป็นอย่างนั้นแล้วรวมกับมีการฉีดน้ำก่อนเกมอีกเออนะครับซึ่งทางฝั่งของทีมชาติเองพอรู้มตินะครับจาก เอ เอฟ ซี ว่าให้ยกเลิกเนี่ย ก็น่าจะเป็นผลดีนะครับก็จะไม่ได้กระทบกับแค่อัสกาบาสเตเดียมหรอกนะครับอย่างรีซาวเมโมเรียลหรือจารันเบซาเนี่ยโดนเต็มๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเป็นเงื่อนไขของทาง เอ เอฟ ซี นะหลายคนถามเข้ามาว่าอาเซียนคัพยังใช้สนามหญ้าเทียมอยู่ไหมอาเซียนก็ยังหญ้าเทียมอยู่นะครับซึ่งฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ก็สบายใจได้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยเอเชียอัปเดตแล้วก็อาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ